เหตุผลที่ควรเรียน รศ.นิด้าหาดใหญ่
รัฐประศาสนศาสตร์
ท่านผู้ฟังครับเรื่องของการจัดการสมัยใหม่เนี่ยมีความรู้มากมายที่ เราจำเป็นต้องนำเข้ามาใช้ เพราะว่าการบริหารแบบลูกทุ่งมันก็ไปออกนอกลู่นอกทางกันไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ย ถ้าท่านจะปรับตัวเองให้เป็นนักบริหารที่จะรับผิดชอบ งานสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นงานภาครัฐหรือภาคเอกชน ก็ต้องแสวงหาความรู้ และความรู้เหล่านี้เนี่ยที่ดีที่สุดก็คงจะต้องมาเรียนรู้ทางรัฐประศาสนศาสตร์เพราะว่า มันมีความครอบคลุมทั้งใน ด้านวงกว้างและก็วงลึกนะครับ นักธุรกิจก็ต้องรู้การบริหารราชการแผ่นดิน เพราะฉะนั้นการเรียนที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์ ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเนี่ยนะครับ จะตอบโจทย์ยากๆหลายโจทย์ด้วยกันที่จะทำให้ท่านทั้งหลายได้รับความง่ายคืนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าท่าน จะต้องการเรียนหนังสือเนี่ยผมแนะนำให้ไปติดต่อที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์นิด้าที่หาดใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะได้รับคำตอบมากมายที่ท่าน ยังไม่รู้และที่ท่านอยากจะรู้ สวัสดีครับ
ขณะนี้กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่หาดใหญ่รุ่น 21
สมัครด่วนวันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้
นิด้าศูนย์หาดใหญ่ โรงเรียนเทศบาล 4 วัดคลองเรียน 074 246 422 089 492 4679 http://gspa.nida.ac.th
MPA นิด้า Wisdom for Change.